กยศชี้ปมหักเงินเดือนเพิ่ม สามพัน บาท มีแนวทางดูแล สอง กลุ่มครับ ดร.นันทวัน วงศ์ขจรกิติ ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ ได้กล่าวถึงการหักเงินเดือนเพิ่ม สามพัน บาท ว่าสำหรับระบบการหักเงินเดือนผ่านองค์กรนายจ้างที่ผ่านมา กยศได้ดำเนินการหักเฉพาะยอดหนี้ปีปัจจุบันครับ ไม่รวมยอดหนี้ค้างในปีก่อนหน้า ซึ่งบางรายนั้นมียอดหนี้ค้างเก่า ทำให้เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนของการรองรับผู้กู้ยืมที่ได้รับผลกระทบจากการหักเงินเดือนเพิ่ม สามพัน บาท ต่อบัญชีกยศ ซึ่งมีแนวทางดูแลเป็น สอง กลุ่มดังนี้ครับ ในกลุ่มแรกนะครับ กรณีผู้กู้ที่ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้ว จะต้องชำระยอดหนี้ในงวดแรกด้วยตนเองนะครับ พร้อมแจ้งให้นายจ้างทราบ เพื่อป้องกันการถูกหักเงินเดือนเพิ่ม สามพัน บาทในเดือนนั้น โดยการหักเงินเดือนตามสัญญาใหม่จะเริ่มตั้งแต่งวดที่สองเป็นต้นไปนะครับ ส่วนในกลุ่มที่สองนะครับ กรณีผู้กู้ที่ยังไม่ได้ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ และไม่สามารถหักเงินเดือนเพิ่มได้อีก สามารถยื่นขอปรับลดจำนวนเงินหักเดือนละ สามพัน บาท ได้ทางเว็บไซต์กยศครับ โดยยื่นภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วนะครับ สำหรับงวดเดือนพฤษภาคม หรือยื่นภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับงวดเดือนมิถุนายนครับ โดยกยศจะพิจารณาและแจ้งผลผ่าน เอส เอ็ม เอส พร้อมส่งข้อมูลให้กับนายจ้างผ่านระบบ e-Paycell นะครับ โดยมาตรการลดหย่อนหนี้กยศได้ออกมาตรการลดหย่อนหนี้เพื่อส่งเสริมให้ผู้กู้ชำระหนี้ปิดบัญชีในช่วงวันที่ หนึ่ง มีนาคมจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมอบส่วนลดต้นเงิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนลดเบี้ยปรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้กู้ที่ยังไม่ถูกดำเนินคดี และยังอยู่ในระยะการปลอดหนี้หรือกำลังชำระหนี้อยู่ โดยสามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์กยศครับ กยศขอให้ผู้กู้ยืมทุกคนที่เคยได้รับโอกาสจากกยศชำระเงินคืนนะครับ เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนส่งต่อโอกาสการศึกษาให้กับรุ่นน้องต่อไป เพื่อให้เยาวชนไทยเติบโตอย่างมีคุณภาพ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนครับ